เปิดอายุจริง สิบ นักแสดงนำหญิงในละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ใครอายุน้อยที่สุดไปชมกันเลยครับ อันดับ สิบ จอยรินลณี ผู้รับบทแม่แฟง เธอคือนักแสดงสาวมากความสามารถที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ปัจจุบันเธออายุ สี่สิบหก ปี เธอมีชื่อเสียงจากการรับบทพจมานสว่างวงในละครเรื่องบ้านทรายทอง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นละครที่ทำให้จอยรินลณีนั้นเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดัง หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานละครตามออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนั่นเองครับ อันดับ เก้า แป้งพัสชน นักแสดงและพิธีกรสาว ผู้รับบทคุณพัฒน์ ปัจจุบันเธออายุ สี่สิบสอง ปี มีผลงานละครเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างเรื่องยิ่งเกลียดเธอยิ่งเจอรัก และเรือนรักเรือนทาส เธอก็เริ่มเป็นที่รู้จักกับบทเต็มตาในละครเรื่องพิมมาลาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากนั้นก็มีผลงานละครออกมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้นั่นเองแหละครับ อันดับ แปด แน๊ตตี้ นาตาชา ผู้รับบทพุทธซ้อน เธอคือนักแสดงสาวหน้าสวยที่พ่วงตำแหน่งดาวคณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปัจจุบันเธออายุ สามสิบเอ็ด ปี แน๊ตตี้ เธอเป็นที่รู้จักในฐานะของหนึ่งในพิธีกรรายการ Strawberry Cheesecake จากนั้นเธอก็ได้รับโอกาสในการเล่นละคร อาทิเช่นพ่อครัวหัวป่า พ่อยุ่งลุงไม่ว่าง ปีแก้วนางหงส์เป็นต้นนั่นเองแหละครับ อันดับ เจ็ด น้ำหนึ่งสุทธิเดชานัย ผู้รับบทนวล นักแสดงสาวที่ได้ประเดิมละครเรื่องแรกอย่างเรื่องไฟรักเพลิงแค้น ปัจจุบันเธออายุ สามสิบสอง ปี เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงทันทีจากการเล่นละครบู๊เรื่องชาติเจ้าพระยาสอง ตอนสิงห์สี่แคว จากนั้นเธอก็มีผลงานออกมาให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนั่นเองครับ อันดับ หก แคร์ฉัตรธริกา ผู้รับบทคุณเกสร เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบ ปัจจุบันเธออายุ สามสิบเอ็ด ปี เธอได้ประเดิมละครเรื่องแรกอย่างเรื่องนาคี โดยเธอรับบทเป็นตัวร้ายที่ชื่อพิมพร ต่อมาเธอก็มีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆได้ชมกันเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองเลยแหละครับ อันดับ ห้า นิ้งสรัญญา ผู้รับบทเหมือน เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการรับงานโฆษณา และได้มีโอกาสเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกคือ เลิฟเฮี้ยวเฟียวตอส เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันเธออายุ สามสิบเอ็ด ปี หลังจากนั้นก็มีผลงานรับบทนางเอกครั้งแรกในซีรีส์เรื่องลูกผู้ชายตอนปัด จากการแสดงครั้งนั้นทำให้เธอมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองล่ะครับ อันดับ สี่ มุกศิรินรัตน์ ผู้รับบทช่อ ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวคนสวยที่เริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นจากบทบาทรัตนาวดีหรือนางแพน จากละครเรื่องนาคี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ เอ็ม วี เพลงความเงียบที่ดังที่สุด ตามมาด้วยบทคุณหนูออน ในละครเรื่องกรงกรรม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงทำให้เธอเป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองล่ะครับ อันดับ สาม โบเมลดา ผู้รับบทนิทราและบุญตา เธอเป็นที่รู้จักจากการเป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวัยรุ่นอย่าง Kiss Me Five ก่อนที่จะเข้าประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ปี สองพันสิบสาม ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบแปด ปี ผลงานในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงชิ้นแรกของโบเมลดา คือละครเรื่องยายกัลยา ซึ่งเป็นละครที่ทำให้คนดูนั้นติดกันงอมแงม และหลงรักสาวโบมาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ อันดับ สอง เรนเดียปริศยา ผู้รับบทลำเจียก เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับนักแสดงหน้าใสกันมาบ้างแล้ว จากละครเรื่องวัยแสบสาแหลกขาด และเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นกับบทบาทหลิว ในละครเรื่องซ่านเสน่หา ที่สนุกเข้มข้นครองเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกสัปดาห์ ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงน้องใหม่ที่น่าจับตามองมากๆเลยล่ะครับ กับ skill การแสดงที่ไม่ธรรมดาของเธอนั่นเอง อันดับหนึ่ง แคนดี้ สุภาพัฒน์ นักแสดงสาวสวยรุ่นใหม่ ลูกครึ่งไทยเวียดนาม ผู้รับบทแดง สาวน้อยอนาคตไกล ที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก ปัจจุบันเธออายุ สิบเจ็ด ปี และเป็นที่รู้จักจากการรับบทคุณหนูเรือนเล็ก และคุณหนูเรือนเศรษฐี จากละครเรื่องคุณหนูเรือนเล็ก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และบทบาทดาวเรืองวัยเด็ก จากละครเรื่องสายโลหิต เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ